สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ยามมื้อแลงครับผมหลังเลิกงาน กะพาพี่พาน้องมาต่อนกครับผมกะอยู่ในโซนสังคมนะครับผม ทางด้าน หน้าผมนี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำพานครับผม นี่ครับผม บริเวณอ่างเก็บน้ำพานที่เก่าแล้วครับไม้เก่าไม้เดิมนะครับผมพี่น้องที่ไม้เหนียวๆนั่นละ นี่ครับว่าสิใส่ขึ้นต้นนี่ครับผม ต้นสมเสียวต้นยังนี่ต้นกะหลงบ่ทั้งหลังผมนี่ ก็ เอานกไม้ออกมานะครับเด้อนกฝึกครับผมนกฝึกครับพี่น้อง นกฝึกเอามาแบ่งเลยครับผมตัวนี้ มาแบ่งครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปกับสิ อ่าสิลงให้เบิ้งเอ่อกับสิบอกนะครับผมว่าแบ่งเท่าไหร่จังใดเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับผมออกมาเปิดแบ่งเลยครับผมนกฝึกเป็นนกอ่าริ้วริ้วแกมเสียงกลางครับผม นี่คารมครับผมพี่น้องเอาเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันนะครับผมสิเป็นยังไงแต่ว่าจักสิมีนกเขามาเถียงบ่เถียงเลยเพราะว่ามันเป็นสายเหนียวครับพี่น้อง นกบ่ค่อยจะเข้ามานั่นมาเถียงมันปานใด เอาลุยครับผมบ่เสียเวลา เจ้านกฝึกขันโยนอยู่ นกสองนกมีนกปลาตอบมันก็ได้เรียกแล้วครับผมตอนนี้ แต่ว่านกปลายังอยู่ไกลอยู่ด้วยครับพี่น้อง ระยะยังห่างอยู่ หมองตั้งกล้องก็เป็นหู้จองปองนะครับพี่น้องสองขอบขางบ่เห็นเลยเด้อครับเด้อต้นกระถินนรงค์สองขางเลยบัง หมองผมนั่งอยู่นี่แต่ว่านกปลาจักสิเข้าสิออกตอนไหนผมบ่รู้เด้อครับเด้อ ก็พยายามเต็มที่แล้วครับได้ซ้ำนี้ครับผม มีนกปลาขันอยู่ไกลๆครับตอนนี้ คู่แล้วคู่แล้วพี่น้องคือคู่ ปลาบินเข้ามาบ่ อาจจะมีนกปลาเข้ามาครับผม แต่บ่รู้ว่าสิได้เข้ามาร่วมมาหยังบ่เด้อครับเด้อแต่ว่า ว่ามันเข้ามาแล้วล่ะอาการนี้ เอา เจ้านกฝึกกำลังดึงอยู่ครับผม นกป่าบ่โตเลยนะครับพี่น้อง เงียบกริบอยู่ครับผมมีเสียงตัวเดียวตัวนี้ อาจจะบินเขามา ง่วยเบื้องหน้าซื้อครับผม เพิ่งจะบ่เถียงอยู่ เจ้านกฝึกกำลังดึงอยู่ครับผมตอนนี้ นกป่าบ่โตเลยครับพี่น้องมิดจัดครับผมบ่เถียงจักคำเลย ก็เลยบ่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งใด แต่บ่น่าสิร่วมแล้วครับผมอาจจะอยู่ต้น ใกล้ๆแหละ นกป่าสายเหนียวนะครับพี่น้อง บ่ยอมเข้ามาใกล้เลยครับผม เจ้านกฝึกก็ ดึงมันไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ ตอนนี้คันโยนแล้วนะครับพี่น้องสงสัยนกป่าออกแล้วครับผม เปิดอาลานแล้ว นี่ครับเสียงขันโยนของเจ้านกฝึกครับผม เป็นริ้วครับผมพี่น้องริ้ว ริ้วแก้ม แต่ก็ริ้วหลายครับผมริ้วหลายกว่ากุกอยู่ โดนๆก็สิหลุดกุกอยู่ จ่อยจัดเลยครับพี่น้องนกป่าเขามาส่องเบิ่งหน้าเบิดหนึ่งครับผมพอได้เรียก เล็งๆเขา เปิดอลาดแล้วก็ตอนนี้ขันโยนอย่างเดียวแล้วครับผมบ่มีนกป่าตัวใดเขามาไก่เพิ่นเลย ขันอยู่ไกลๆครับผมบ่ยอมขยับเข้ามาไกลเลยพี่น้อง มีแต่นกฝึก ขันโยนแล้วก็เรียกหา มีเสียงนกคู่ขึ้นเขามาครับพี่น้อง นี่เสียงนกป่าคู่ครับผม อาจจะมีขยับเข้ามาอยู่ เอา เอา สิยอมขยับเข้ามาเถียงบ่ครับพี่น้องมาโต้ให้บ่ ระยะก็ยังอยู่ห่างอยู่เด้อครับเด้อ ประมาณสามสิบเมตรได้ครับผมแต่ว่าหัน สิขยับเข้ามาให้บ่เท่านั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าเถียงครับผมเถียงตลอดอยู่ อืม วันนี้เราบนนกป่า มันขันโยนบ่นี่ เจ้านกฝึกขันโยนสลับเรียกครับผมพี่น้องขันนกป่าบ่โตเพิ่นก็ขันโยนเอาอยู่ครับผม สลาดเฮ็ดอยู่ นกป่าเศร้าก็ขันโยนครับผม แล้วก็สลับเรียก ก็คงสิบ่มีหยังแล้วครับพี่น้อง ก็ค่ำแล้วครับผม ก็บ่คิดว่าสิได้ดอกครับผมเพราะว่านกแถวนี้ก็ ขึ้นซื้อลือซ่าอยู่ เหนียวแล้วก็บ่แม่นเหนียวหรอกครับบ่สนใจนกต่อเลยล่ะมาเบิ่งหน้าแน่พ่อนั่น <coughs> ก็หลักๆกันเลยมื้อนี้ก็ ก็คือสิมาเปิดแบงนกแหละครับผมพี่น้อง เป็นนกฝึกนะครับเด้อ นกฝึก ผมจะเอิ้นว่าเจ้า เอฟ วัน นะครับ F เอฟ หนึ่ง ครับผมนกฝึก ก็สิใส่รหัสอัน F ครับผมตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามไปขั้นนกต่อก็สิใส่รหัสตัวที่ครับผมที่หนึ่งที่สองที่สามไปครับผม ก็สิเริ่มทยอยเปิดแบงเรื่อยๆอยู่ครับผมพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าน้ำเขามาหลายหลายดีครับผมตอนนี้ ทั้งนกฝึกทั้งนก แอบนกฝึกนกต่อครับผม <coughs> ก็สิเริ่ม เปิดแบงแล้วครับผมทยอย เปิดแบงไปให้บรรดา น้องๆมือใหม่นะครับเนาะสำหรับนกฝึก <coughs> เอาไป ต่อยอดครับผมพี่น้อง เป็นนกฝึกที่ ตัวนี้ก็เป็นเสียงกลางครับผมเสียงกลางริ้วเป็นริ้วเสียงกลางริ้วไล่ครับผมตัวนี้แล้วก็มีคารมบอมีครับผม อ่านกยังบ่สมบูรณ์นะครับเด้อเพราะว่าผมบ่เคยบ่ได้ไล่แดดไล่หยังครับผมตั้งแต่เอามาก็ ก็ขันอยู่บ้านซื่อๆอยู่ในห่มในหยังผมก็ หน้าแหล่ๆอยู่แล้วครับผมก็เอาออกมาเลยเพื่อมาเปิดแบงครับผมทยอยเอาออกก่อนครับผมบ่ไหวครับพี่น้องเลี้ยงหลายโพด ครับผมก็ฝากติดตามไว้ครับผมสิเอาตัวใดออกมาแบ่งแนนกฝึกนกต่อนะครับเนาะนกฝึกสิใส่รหัส F ครับผม F ตัวนี้สิเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับเด้อ คันนกต่อสิใส่รหัส T ครับผม ครับผมสำหรับตัวนี้ผมเปิดแบงค์ที่เจ็ดแดงครับผมเจ็ดแดงบนร่วมทรงครับผมพี่น้อง <coughs> เจ็ดใบแดง ครับเจ็ดใบแดงบ่ร่วมทรงครับผม ก็ อาจารย์ท่านใดต้องการเอาไปต่อยอดนะครับเด้อถึงผมว่ามีอนาคตแหละครับผมนกตัวนี้ดึงนกป่าดีอยู่ครับผมแต่ว่านกป่าบ่ลงซื่อๆก็เสียดายแต่บ่ได้เห็นอ่า อ่าเขารวมต้นนะครับเพราะวงในเพิ่นเสียจังใดแต่ว่าระยะดึงวงนอกเนี่ยผมก็ว่าเหนียวดีอยู่ครับผมดึงดีอยู่ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับผม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ